ความทุกข์ ของคน เกิดจาก ความอยากได้ อยากมี อยากเป็น แค่ความอยากของเรา เกิดความทุกข์แล้ว เราอยากได้ ลูกที่ดี อยากได้สามีที่ดี อยากได้คนรักที่ดี บางคนก็อยากได้พ่อแม่ที่ดี อยากได้พี่น้องญาติพี่น้องที่ดี สิ่งใดที่ไม่ได้ตามอยากเราจะเกิดความทุกข์ขึ้นมา อย่างบางคนก็อยากได้สุขภาพที่แข็งแรง บางคนก็อยากได้รูปร่างหน้าตาที่สวยสดงดงาม อยากได้อายุยืนยาว สิ่งที่เราอยาก เป็นสิ่งที่บังคับบัญชาไม่ได้เลย รูปนามกายใจนี่คือก้อนทุกข์ รูปนามกายใจนี่เป็นอนัตตา บังคับบัญชาไม่ได้ ถึงจุดหนึ่งแล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงไป คนที่ไม่เข้าใจความเป็นจริง น่าได้ทุกข์ทุกเรื่อง มีร่างกายเราเราก็ทุกข์ มีอวัยวะ นะโรคมีสมองเราก็ทุกข์เป็นโรคเกี่ยวกับสมอง นะเป็นโรคหลอดเลือดเป็นโรคหัวใจ นะมีอะไรที่ไม่เข้าใจความเป็นจริงเราก็อย่าทุกข์กับสิ่งนั้น นะมีบุตร สามีภรรยาคนรัก พี่น้อง นะไม่เข้าใจ หลักธรรมชาติเราก็จะเกิดความทุกข์ขึ้นมา เพราะเราไม่ได้ตามอยากทุกสิ่งทุกอย่างไปหรอก ถึงเรียกว่าอนัตตา ถ้าเราทำใจ วางใจไม่เป็น ชีวิตเราจะเกิดความทุกข์ตลอดเวลา ทำไมต้องมี พระพุทธเจ้าสอนเรื่องพรหมวิหาร พรหมวิหารสี่ และมีทั้งเมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขา นะเมตตาคือปรารถนา ให้คนและสัตว์มีความสุข กรุณา คือหวัง มีจิต ที่ให้คนและสัตว์ทั้งหลาย นะไม่ทุกข์พ้นจากความทุกข์ มุทิตาคือ เมื่อผู้อื่นได้ดี มีความสุขมีความเจริญเราพอยินดีด้วย อุเบกขา คือเมื่อเราปรารถนาดี ช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว นะแก้ไขอะไรไม่ได้ นะต้องให้พิจารณาปล่อยวาง ให้ถือว่าเป็นกฎแห่งกรรม เพราะมิฉะนั้นแล้วคนที่มีพรหมวิหารไม่ครบคนจะทุกข์ใจตลอด พ่อแม่ มีพรหมวิหารเรามีเมตตามีความรัก มีกรุณา ต้องการให้ลูกเราพ้นจากความทุกข์ร้อน และเป็นพื้นฐานมีเมตตากรุณาทุกๆท่าน นะแต่ถ้าวางอุเบกขาไม่เป็น นะเราจะทุกข์ใจแน่นอน เพราะไม่มีอะไรได้ตามอยากหรอก นะเพราะฉะนั้นฝึกหัดจิตใจของเรา นะไม่ใช่ว่าเรา เกิดความผิดพลาดอะไรหรอกเราทำหน้าที่ดีที่สุด พ่อแม่ก็ทำหน้าที่ดีที่สุด สามีภรรยาก็ปฏิบัติต่อกันอย่างดีที่สุดตามหน้าที่ นะลูกก็ทำหน้าที่ดีที่สุดต่อพ่อแม่ทุกคนทำหน้าที่ดีที่สุด แล้วที่เหลือก็ปล่อย เราทำได้ดีที่สุดทำด้วยความรอบคอบ ด้วยความเมตตากรุณาแล้วแต่ถ้าพ้นวิสัยเราต้องรู้จักปล่อยวาง นะร่างกายเราก็เช่นเดียวกัน เกิดมาเจ็บไข้ได้ป่วย ทุกอวัยวะเราเป็นที่ตั้งที่เกิดโรคได้หมด นะเรามีสมองก็เป็นโรคสมองได้ มีไตก็เป็นโรคที่ไต หัวใจตับปอดเป็นโรคที่ทุกอวัยวะโรคเลือดโรคผิวหนัง นั่นเป็นหมด เรามีหน้าที่ดูแลตามสภาพรักษาไปเกินเยียวยาเราก็ปล่อยไปถ้ามันเกินบังคับบัญชา นะการไปยื้อไปขวาง ทำไม่ได้หรอกทำได้ชั่วขณะเท่านั้นเอง นะเราทำตามหน้าที่ด้วยความไม่ประมาทนะทุกๆหน้าที่ของเราพ่อแม่ก็ทำหน้าที่ต่อลูกไปแล้ว ลูกก็ต้องมาทำหน้าที่ต่อพ่อต่อแม่ นะพี่ทำหน้าที่ต่อน้องน้องทำหน้าที่ต่อพี่ นะบุตรสามีภรรยาทุกคนทำหน้าที่ตัวเองดีที่สุด นะถ้าผิดแล้วก็ปล่อยวางไป พ่อแม่เรามีหน้าที่เลี้ยงดูบุตร ให้คำแนะนำอบรมสั่งสอนนะให้ความรู้ ให้ความรักให้คำปรึกษาทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว นะถ้าสิ่งใดที่มันเกินเยียวยาเราต้องรู้จักปล่อยวาง ถ้าเราปล่อยวางไม่เป็นนะเราก็ต้องทุกข์ตลอดชีวิต นะการทุกข์แบบนี้ทุกข์แบบไม่มีประโยชน์ด้วย นะพลุกไปไม่มีอะไรที่มันดีขึ้น นะการทุกข์ ไม่ได้ทำให้เราดีขึ้นปัญหาคือเท่าเดิม แต่สิ่งที่เพิ่มเติมมาคือความทุกข์ใจที่ปรากฏขึ้นมา ทุกกาย เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะเป็นวิบากที่มากับร่างกายเราเกิดมาเป็นคนเป็นสัตว์ เป็นอะไรก็แล้วแต่นะเป็นทุกข์ประจำธาตุขันธ์นี้แต่สิ่งหนึ่งที่เราทำได้คือเราปล่อยวางความทุกข์ทางใจออกไป นะไม่ว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นมาพิจารณาเข้าใจความเป็นจริงก็ปล่อยวางไป ให้มีสติมากๆถ้าเราไม่มีสติเมื่อความคิดนั้นปรุงแต่งขึ้นมาเราก็จะเกิดความทุกข์ ปรุงแต่งโดยที่เรารู้ไม่เท่าทันเราจะเกิดความทุกข์ ปรุงแต่งโดยที่เราไม่รู้ความเป็นจริงของรูปนามกายใจสังขารร่างกาย ไม่รู้ความเป็นจริงของธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างว่าตกอยู่ในอำนาจแห่งอนิจจังทุกขังอนัตตา อนิจจังก็เปลี่ยนแปลงไม่เที่ยง นะทุกขัง เปลี่ยนแปลงโดยไม่อยู่สภาพเดิมไม่ได้ อนัตตาคือที่สุดแล้วบังคับบัญชาไม่ได้ ถ้าเราเข้าใจหลักสัจธรรมนี้ ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นมาขณะใดที่เรามีสติและมีปัญญาเข้าไปค้นเข้าไปคลี่คลายก็ปล่อยวางไปขณะไปก็ยังดี เรายังไม่ถึงเป็นพระอรหันต์การปล่อยวางโดยสิ้นเชิงยังทำไม่ได้แต่ปล่อยวางโดยที่เราใช้สัมมาทิฏฐิคือเห็นตามความเป็นจริงธรรมชาติมีสติรู้ใจตัวเองบ่อยๆสิ่งที่เราบังคับบัญชาไม่ได้อย่าไปทุกข์กับสิ่งนั้นถ้าเราทุกข์เราก็ทุกข์ฟรีๆ ทำให้ใจเราเดือดร้อนไปเปล่าๆเกิดทุกข์โดยไม่เกิดประโยชน์อะไรทั้งสิ้น ทำเหตุดีที่สุดแล้วก็รู้จักปล่อยวางสำคัญเวลาปรุงแต่งขึ้นมานะให้รู้จัก มีสติรู้ว่าตอนนี้เกิดความปรุงแต่งขึ้นมาแล้ว แล้วดูความคิดนั้นเราปรุงแต่งเรื่องอะไรสิ่งที่เราปรุงแต่งนั้นมันบังคับบัญชาได้ไหมเรื่องราวที่เราทุกข์ใจอยู่บังคับบัญชาได้ไหม นะถ้าบังคับบัญชาไม่ได้ หัดปล่อยวางไป เราไปปรุงแต่งต่อไม่ได้เกิดประโยชน์นะเป็นการสร้างทุกข์โดยไม่เกิดประโยชน์อะไรทั้งสิ้นนะให้รู้มีสติตามใจตัวเองบ่อยๆฝึกสติให้มีกรรมฐานนะอยู่กับการงานเฉพาะหน้าก็ได้มีรู้เฉพาะการงานที่เราทำตอนไม่ต้องใช้การงานเราก็ใช้กรรมฐานที่เราทำแล้วสบายท่องพุทโธดูลมหายใจเข้าออกบ่อยๆนะลมหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้ หรือบริกรรมพุทโธบ่อยๆถ้ามีความคิดเราจะรู้เท่าทันความคิดได้เร็วเพราะกรรมฐานหายไปแล้วพุทโธก็ลืมท่องไปลมหายใจเข้าออกเราก็ลืมไปว่าตอนนี้ลมหายใจเข้าหรือลมหายใจออก ยืนเดินนั่งนอนแล้วก็ลืมอิริยาบถของเราไปเราจะได้รู้เท่าทันความคิดเร็วกลับมาตั้งมั่นที่จิตใหม่มีสติใหม่ นะทำอย่างนี้บ่อยๆความทุกข์ก็น้อยลงไปนะถึงน้อยลงไปไม่หมดสิ้นเชิงก็ยังดีกว่าไม่มีการลดความทุกข์ในใจออกไปเลย อย่างน้อยรู้เท่าทันไม่ปรุงแต่งต่อความทุกข์นั้นก็ดับไปชั่วขณะหนึ่งพอได้หายใจหายคอบ้าง ถ้าเราฝึกต่อเนื่องไปรู้จักคิดปล่อยวางไปความทุกข์ก็เจือจางลงไป สังเกตดู ทำไมบางครั้งเวลาที่มันผ่านไปเนิ่นนานไปความทุกข์มันจางไป บางคนเกิดเหตุการณ์ใหม่ๆอย่างเช่นคนที่เรารักจากไป พ่อแม่เสียไป บุตรสามีภรรยาจากไป ญาติพี่น้องจากไปนะตายไปเสียใจตอนตายไปใหม่ๆเราเสียใจมาก พอระยะเวลาผ่านไปนานๆนะความทุกข์นั้นเราน้อยลงไปความทุกข์ใจความเสียใจน้อยลงไปนะอะไรก็ไม่เที่ยงเพราะทำไม เกิดเหตุการณ์ใหม่ๆแล้วก็ปรุงแต่งมากนะคิดถึงมากย้อนถึงอดีต ที่เคยอยู่ด้วยกันนะเกิดความ อาลัยอาวรณ์ขึ้นมาทุกข์มาก พอระยะเวลาผ่านไปนานๆเราปรุงแต่งน้อยลงความทุกข์ก็น้อยลง นะทิ้งบอกว่า เหตุคือใจเราปรุงแต่งแล้วเรารู้ไม่เท่าทันนะสิ่งใดทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่เที่ยงเลยเคยเสียใจมากวันนึงก็มาเสียใจน้อยแล้วเกิดความสุขขึ้นมาเดี๋ยวความสุขก็ดับไปเกิดความทุกข์ขึ้นมาเดี๋ยวความทุกข์ก็ดับไปนะทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไม่เที่ยงหรอกแล้วที่สุดแล้วก็บังคับบัญชาไม่ได้นะเพราะฉะนั้นขณะที่เรามีชีวิต ขณะที่เรามีสติขณะนี้เราต้องมีสติทุกๆเมื่อให้รู้เท่าทันจิตเรานะปล่อยวางความทุกข์ขาที่มันจรเข้ามาให้ออกไป ความทุกข์ประจำธาตุขันธ์นะทำอะไรไม่ได้เราก็ปล่อยวางทุกข์จรคือความคิดที่มันทำให้เราเกิดความเดือดร้อนขึ้นมานะมีสติมากๆคอยสอนจิตเราด้วยสัมมาทิฏฐิแค่ระดับสติกับสัมมาทิฏฐิคือการได้ยินได้ฟังคิดให้ถูกต้องเราปล่อยวางความทุกข์ในใจออกไปได้มากพอสมควร นะดีกว่าเรารับความทุกข์นั้นมาเต็มๆเราฝึกหัดต่อเนื่องไปสติที่ต่อเนื่องเกิดเป็นความตั้งมั่นคือสมาธิสติไม่ขาดสายจิตมีความเด่นดวงขึ้นมานะยิ่งปล่อยวางอารมณ์ยิ่งไม่ไหลตามอารมณ์ยิ่งมีสมาธิที่ชำนาญเราสามารถเข้าสู่สมาธิดับความคิดนึกปรุงแต่งได้ขณะหนึ่ง หรือไม่ไหลไปตามอารมณ์ความคิดนึกปรุงแต่งนั้นเกิดเป็นความร่มเย็นขึ้นมาไม่ใช่เป็นการดับกิเลส โดยสิ้นเชิงแต่ยังพอมีเวลาให้เรามีความพ้นทุกข์ได้ขณะหนึ่งโดยอำนาจแห่งสมาธิคือไม่ไหลไปตามอารมณ์หยุดความคิดนึกปรุงแต่งได้ขณะหนึ่งถ้าเราเป็นภาคปัญญาเราเริ่มเห็นความเป็นจริงนะทุกสิ่งทุกอย่างบังคับบัญชาไม่ได้ความคิดก็ปรุงไปแต่เราก็รู้สิ่งนั้นมันบังคับบัญชาไม่ได้รู้จักปล่อยวางด้วยความเป็นจริงเห็นความเป็นจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างบังคับบัญชาไม่ได้ความอยากในใจเรานะคือต้นเหตุ นะเราไปอยากในสิ่งที่บังคับบัญชาไม่ได้ไปอยากในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือใจเราเนี่ยหลงไปเองทุกสิ่งทุกอย่างคือธรรมชาตินะคนคนหนึ่งเกิด มาตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ในระหว่างมีชีวิตก็ประพฤติ ถูกใจเราบ้างไม่ถูกใจเราบ้างแล้วเราบังคับบัญชาอะไรไม่ได้เลย อยากให้ลูกเป็นแบบที่เราต้องอยากต้องการนะก็ไม่ได้เป็นตามอยาก อยากให้สามีภรรยาได้ตามอยากได้ตามที่เราอยากให้เขาเป็นมันก็ไม่ได้เป็นไปตามอยาก อยากให้คนรักนะเป็นที่ตามที่เราอยากก็เป็นไปไม่ได้อีก นะเราบังคับอะไรไม่ได้เลยแม้แต่ร่างกายเราเราก็บังคับบัญชาไม่ได้นะสอนจิตบ่อยๆนะบังคับบัญชาไม่ได้สิ่งใดบังคับบัญชาไม่ได้ไม่ควรทุกข์ใจกับสิ่งนั้นนะเพราะจิตเรามันหลงไปละหลงไม่เข้าใจสัจธรรมความเป็นจริงนะยิ่งเป็นภาคปัญญาเห็นตลอดจิตที่เราหลงไปหลงยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่บังคับบัญชาไม่ได้นี่คือต้นเหตุแห่งความทุกข์นะไปหลงอยากไปหลงยึด นะวันหนึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยยึดก็ไม่ใช่ของเราหรอกร่างกายที่เราเคยยึดมั่นถือมั่นว่าร่างกายเราวันหนึ่งร่างกายนี้ก็ไม่ใช่ของเราอีกต่อไป นะบ้านช่องเรือนชานว่าเป็นบ้านเรานะอีกไม่เกิน100 ปีไม่กี่ปี นะหมดอายุขัยก็ไม่ใช่บ้านของเราอีกต่อไป นะสามีคนนี้ของเราวันหนึ่งหมดลมหายใจก็ไม่ใช่สามีเราอีก หรือภรรยาหรือลูก หมดลมหายใจไปก็ไม่ใช่ภรรยาของเราอีกต่อไปไม่ใช่ลูกของเราอีกต่อไปนะทุกสิ่งทุกอย่างคือชั่วคราว นะเพราะฉะนั้นรู้จักปลง การปล่อยวางคือเข้าใจความเป็นจริงรู้จักปล่อยวางคนนั้นจะทุกข์น้อยลง คนที่ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นปล่อยวางความทะยานอยากในใจหมดนะคนนั้นก็ยิ่งหมดทุกข์โดยสิ้นเชิงนะให้แง่คิดปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมแล้วเรามีสติ ธรรมเราก็ใช้สติค่อยๆแก้ไขค่อยๆปล่อยวางความทุกข์ไปเราลึกรู้ว่าเราปรุงแต่งอยู่ เรามีปัญญาขั้นเบื้องต้นคือปัญญาจากการได้ยินได้ฟังเราใช้ปัญญานั้นมาใคร่ครวญหัดปล่อยวางความคิดความทุกข์ในใจออกไปบางขณะ ฝึกหัดต่อเนื่องให้เกิดสมาธินะปล่อยวางได้มากขึ้นด้วยอำนาจแห่งความสงบตั้งมั่น ปล่อยวางขั้นสุดท้ายคือใช้ปัญญาจากความสงบนั้นคือมีสมาธิที่เป็นบาทฐานเริ่มแยกธาตุแยกขันธ์แยกกายแยกจิตเห็นชัดเจนเห็นความเป็นจริงเห็นสมุทัยคือความหลงของจิตความยึดมั่นถือมั่นของจิตที่เกิดเป็นความทุกข์ขึ้นมานี่เป็นการปล่อยวางที่ละเอียดขึ้นให้ทุกๆท่านนะปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมรีบเร่งทำความเพียรนะเอาความทุกข์ออกจากในใจให้มากที่สุดนั่นคือผู้ที่มีปัญญามากที่สุดนะฝากข้อคิดให้ทุกๆท่านไปประพฤติปฏิบัติมาดับทุกข์ทางใจ